สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ Samsung จอสลิมนะครับ ก็ มาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ตอนนี้ นะครับ ตอนนี้ก็ภาพมาแล้วนะครับ ภาพปกติแต่ยังไม่เต็มจอนะครับ ยังไม่เต็มจอ ก็ จากที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็จะมีเส้นสีแถบสีลายๆอยู่ตรงนี้นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะมา <coughs> ผม มาดูกันนะครับ ว่าผมเปลี่ยนอะไรบ้างครับ ไล่วงจรตัวไหนไปบ้างนะครับ ก็มาดูนะครับ ก็จากจอที่เป็นแถบสีลายๆด้านฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาของจอทีวีนะครับ ผมก็เปลี่ยน C นะครับ เป็น C ของภาคหอนะครับ C ตัวนี้นะครับ10 ไมโครฟารัด400 โวลต์นะครับ10 ไมโครฟารัด ผมไม่แน่ใจว่าตัวเดิมมันกี่ร้อยโวลต์นะครับ น่าจะประมาณ250 โวลต์นะครับ แต่ของที่ผมมีก็ประมาณ400 โวลต์นะครับ ก็จะทนกว่านะครับ เพราะว่ามันทนแรงไฟได้สูงกว่านะครับ เป็นค่าเป็นตัว <coughs> เป็น C นะครับ C ตำแหน่ง C 412นะครับ C 412นะครับ ตัวนี้น่าจะ เป็นตัวที่ เป็น C filter นะครับ ไม่ใช่สิ ตัวนี้เป็น C coupling สัญญาณนะครับ น่าจะส่งกลับไปยัง IC นะครับ IC แม่นะครับ ตัวใหญ่นะครับ <coughs> ก็ มันน่าจะเสื่อมสภาพนะครับ ไม่รู้ผมเปลี่ยนแล้วทิ้งไปไหนแล้วนะครับ เป็นค่า 10 ไมโครฟารัดนะครับ 250 โวลต์ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่ตัวนี้ที่ใส่นะครับ ตัวนี้ที่ใส่ ก็คือ ตัวนี้ผมใส่ให้ภาพ ด้านฮอนะครับ ด้านฮอก็คือด้าน ขยายด้าน ยังไงอะออกข้างนะครับ ขยายออกข้างนะครับ ด้านฮอนะครับ ภาพมัน ไม่ค่อยเต็มจอนะครับ ก็เลยใส่ C ตัวนี้ C ตัวนี้จะซ่อมคร่อมขา C ลงกาวนะครับคร่อมขา C กับกาวนะครับ เป็น C ค่าต่ำๆแต่โวลต์สูงนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ทำยังไงแล้วทำยังไงหมดปัญญาแล้วภาพยังไม่เต็มจอทางฮอนะครับ ทางฮอก็ใช้สูตรผมได้นะครับ เพราะว่าผมก็ทำมาอยู่ แต่ถ้าเราใส่ค่าเยอะๆนะครับ มันก็จะไปแพ้ตัวทรานซิสเตอร์ฮอนะครับ แพ้ตัวทรานซิสเตอร์ฮอเราใส่ค่าต่ำๆนะครับ ใส่ค่าต่ำๆแล้วก็ค่อยๆเพิ่มเอานะครับ ค่อยๆเพิ่มเอา แล้วก็จับดูทรานซิสเตอร์ฮอนะครับ ถ้าร้อนจัดนี้ไม่ได้นะครับ ต้องร้อนพอประมาณนะครับ ในการใส่ตัวนี้นะครับ <coughs> ทีนี้เราก็มาถึงนะครับ อันนี้ภาพก็มาปกติแล้วไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายนะครับ เปลี่ยนแค่ C นะครับ C ภาคฮอนะครับ ทีนี้เราก็มาถึงการปรับนะครับ การปรับผมก็จะ ทำการเข้าโหมดนะครับทำการเข้าโหมดโดยใช้รีโมทนะครับโดยใช้รีโมทของ SAMSUNG ตัวนี้นะครับ เราจะเข้าโหมดนะครับ เข้าโหมดของ SAMSUNG เครื่องนี้นะครับ ให้ใช้รีโมทรุ่นนี้นะครับ หรือว่ารุ่นอื่นก็ได้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เขาบอกว่าให้กด ปิดนะครับ ปิดเครื่องก่อน โดยกด standby ที่รีโมทนะครับ ให้เครื่องดับนะครับ แล้วกด info เมนูแล้วก็ ปิดเสียงนะครับ3ตัวแล้วก็กดเปิดอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามากดดูนะครับ ปุ่มนี้นะครับ info เมนูแล้วก็ปิดเสียงนะครับ แล้วก็มาเปิด ปุ่ม power นะครับ เรากดเขาบอกว่าให้กดไวๆนะครับ นี่นะครับ มาดูกันนะครับ ปรับโหมดนะครับ <coughs> ปรับก็ทั่วไปนะครับ อย่างนี้นะครับ ขึ้นลงปกติทั่วไปนะครับ เวลากลับมาหน้าเดิมก็กดเมนูนะครับ ก็จะกลับมาหน้าเดิม ผมแนะนำเพื่อนๆอย่างนี้นะครับ เวลาเข้าโหมดแล้วก็ปรับภาพไม่เต็มจอนะครับ ให้เราเข้าโหมดแล้วก็ปรับให้ภาพเล็กลงนะครับ เล็กลงกว่าจอนะครับ แล้วก็ปรับให้กึ่งกลางที่สุดก่อนที่จะปรับออกนะครับ ภาพมันถึงจะอยู่กึ่งกลางนะครับ <coughs> ภาพมันถึงจะอยู่กึ่งกลาง อันนี้ผมปรับให้ภาพมันอยู่กึ่งกลางแล้วนะครับ แล้วก็จะปรับให้เต็มจอนะครับ ปรับให้เต็มจอ แล้วก็จะปรับให้เต็มจอ ปรับขึ้นให้เต็มจอแล้วก็ให้เลยไปหน่อยนะครับ ให้เลยไปหน่อย อันนี้ภาพมันไม่ขึ้นนะครับ ภาพด้านบนมัน ไม่ขึ้น เดี๋ยวเรามาหาดูก่อนนะครับ ว่าภาพด้านบนตัวไหนนะครับ ก็ค่อยๆปรับหาดูแหละนะครับ ค่อยๆปรับหาดู ถ้าเราปรับได้ก็โอเคแล้วนะครับ ถ้าเข้าโหมดได้ผมก็ถือว่าง่ายนะครับ ปรับให้เลยขึ้นหน่อยนะครับ ปรับให้เลยขึ้นไปหน่อย แล้วก็มาปรับฮอนะครับ ฮอมันไม่กึ่งกลางด้วยนะ <coughs> เลื่อนมานะครับ ก็ปรับให้มันเลยออกไปหน่อยนะครับ เลยออกไปนิดนึงนะครับ นี่ก็โอเคนะครับ อันนี้ก็เต็มจอแล้วนะครับ เต็มจอแล้ว เราเปิดปิดใหม่นะครับ เปิดปิดใหม่แล้วก็เราจะมาดูนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าภาพมันจะดีไหมนะครับ สวยไหมนะครับ เรามาเข้าวิดีโอนะครับ เปิดวิดีโอ โอ้ อย่างนี้ภาพไม่น่าจะได้นะครับ แล้วเราก็จะมาปรับนะครับ ปรับให้มันได้นะครับ เพราะว่าเข้าโหมดได้แล้ว แล้วก็ น่าจะสบายแล้วนะครับ ถ้าเข้าโหมดได้แล้วก็น่าจะสบายอยู่นะครับ มาดูสัญญาณเข้านะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ สัญญาณเข้านะครับ ภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ภาพยืดนะครับ ภาพยืดเกินไปนะครับ อ้าว ทำไมดับอ่ะ เอ้า เป็นที่กล่อง ทำไมกล่องไม่ติดก็ไม่แน่ใจนะครับ กล่องมันไม่ติดนะครับ นี่ภาพก็มาแล้วนะครับ มันภาพใหญ่เกินไปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นะครับน่าจะใหญ่อยู่นะครับน่าจะใหญ่เกินอยู่นะครับด้านนี้ <coughs> เราจะเข้าโหมดใหม่นะครับ ก็เราก็ปรับจนกว่ามันจะได้เลยนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ ยังไงอะ เราก็ปรับเลยนะครับ ปรับจนกว่าจะได้ ถ้าเข้าโหมดได้นี่ก็ถือว่าง่ายอยู่นะครับ ปรับให้เล็กก่อนนะครับ ภาพมัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ก็ถือว่า ด้านหอสวยแล้วนะครับด้านหอ สวยแล้ว เดี๋ยวด้านเบอร์นะครับ ขยับขึ้นหน่อยนะครับขยับขึ้นหน่อย นี่ก็น่าจะโอเคแล้วนะผมว่า คือว่าภาพใหญ่ไปก็ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้น่าจะขึ้นตรงกลางใช่ไหม ตรงที่เขาทำอันนี้ขึ้นมาเนี่ย <coughs> น่าจะประมาณนี้แหละผมว่า ได้อยู่ได้อยู่ ลด นี่แหละครับแล้วก็น่าประมาณนี้นะ ไม่เกินแล้วนะครับ ก็ถือว่าปกติแล้ว ภาพสวยแล้วแหละ ภาพได้แล้วก็ปิดเปิดใหม่นะครับ standby แล้วก็เปิดใหม่นะครับ ภาพก็จะมาปกตินะครับ ถือว่าเครื่องนี้ก็ผ่านนะครับสมบูรณ์ไป 80% นะครับ 80% นะครับ ภาพก็ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่นะครับ ก็สวยอยู่ วันนี้ช่างโอก็ขอบคุณมากนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้นะครับไม่มากก็น้อยนะครับ <coughs> สวัสดีครับ